ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสาน พาพี่น้องเขาป่ามันพร้าวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นไถพี่น้องปลูกยกล่องแล้วก็เอารถไถเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่เพิ่นปลูกปลูกยกล่องครับนี่ เป็นคนโจโกยเกครับ ไปครับน้ำรุ่นน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นสิไถจังไดเนาะครับเนาะครับเบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งรุ่นน้ำกัน มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถพี่น้องพี่น้องจากที่เฮาเบิ่ง คนเอาเนาะพี่น้องวันนี้มาเบิ่งเพิ่นไถพี่น้องพามาเบิ่งอีกสวนหนึ่ง คุณพี่น้อง เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดอิหยังบุ่นน่ะ เก็บหำมาซั่นว่า คันบ่เก็บหำกลบ่ได้ไถบ่ได้
เขาลูก เขามาซื้อมันเผา
เออ
พาคนมาซื้อมันเผาให้อีถึงด้วยนะ
ครับ แม่นแม่นครับ
เออ
อืม ครับปลามันเผาเพิ่นกำลังเก็บหำอยู่พี่น้อง ครับเบิ่งเพิ่น เพิ่นไถเอาครับพี่น้องสวนนี้ สวนนี้เพิ่นไถเอา พุ่นครับผู้หนึงเพิ่นก็เดินเดียงดังอยู่พุ่น เพิ่น ไปหนีบตะข้อหนูไหล <laughs> ครับนี่เพิ่นไถเอาพี่น้อง นี่ครับหัวมัน กลมดีอยู่ครับนี่
แล้วแล้ว
แต่ว่า อยากดำแน่เพราะว่ามันฝนมันดีเนาะพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ
หาเอาให้
ฝนมันดี
ได้เด้อ
ครับ คุณครับเพิ่นเก็บหำเป็นตะม้วนครับแต่มันแตกบึ้มอยู่
เอามันก็ได้เบิดด้วยนะมันเป็นหำ
มันมาเก็บหำแบ่งกันว่าซั่นว่า <laughs>
เอาเจ้าไปเจ้าก็หาตัว
เก็บหำแบ่งกัน ครับ หำมันหลาย
แม่นเบิด
เจ้าของให้เพิ่นก็สวนเพิ่นก็เก็บบ่ไหวเพิ่นก็ให้เก็บแบ่งกันว่าซั่น ครับเอาไปเฮ็ดพันธุ์พี่น้อง
นี่เอาบ่เห็นเจ้า
ไปเฮ็ดพันธุ์
เดี๋ยวไปใส่ให้ยาย
ครับเพิ่นเอารถไถไถเอาพี่น้องแพงเลย
เออ
พี่น้อง
ตามเจ้าของตามต้องยาวเจ้าของอะไร
นี่รถไถผ่านจกมันนั่นเลยพี่น้อง จกได้ทุกมัน มันเผา ครับเรื่องมันไถพี่น้องรถไถเพิ่นกำลังจะไถครับ รถอเนกประสงค์ ครับ พูดกองจิ้มๆอยู่พี่น้อง กองจิ้มๆเลย นี่เลยเจ้าของสวนเพิ่นน่ะ โคตรรูปหล่อเลย <laughs> ครับยิ้มไปปุยอยู่ หลายไรครับผมเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหลายไรปีนี้ บ่เอาดอกล้านหนึงมาสั่นว่า คันราคาคือปีกายนี่แม่นแท้ๆแหละพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ ราคากับบ่เท่าใดพี่น้องราคาก็อยากนั่นแน่ ครับเบิ่งเมืองไทยพี่น้อง แต่นี่มันไทยเอา พี่น้อง ฟังเละๆๆๆขึ้นครับพี่น้อง นี่คือเอารถไถเอาพี่น้อง ง่ายๆ ง่าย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 ๆครับไถ พี่น้องเละๆขึ้น ไถแล้วก็ ดึงเอาเลยพี่น้องมาที่นี่ พี่น้องมึงหัวมันเพิ่น ครับ พอได้อยู่พี่น้องนี่หัวมันเพิ่นก็ได้ พอได้อยู่ นี่ครับมันจะมีหัวใหญ่ งามบ่พี่น้อง กลมดีกันพี่น้องดินทราย งามบ่งามก็อยู่กับดินพร้อมแล้วพี่น้อง มันสิบ่คือสูตรบังคับหัวเท่าใดเพราะว่ามันสิมี แตกมีแหงน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่คือไถรถไถพี่น้อง นี่คือรถไถเอา ครับนี่เพิ่น พี่น้องเพิ่นไถแล้วเพิ่นก็สิมาเก็บ พี่น้อง นี่แก มันจ้างคนงานมาหลายคนอยู่พี่น้อง นี่นี่เพิ่นแตกมันบึ้มครับพูด ครับ ผู้เพิ่นเก็บหัวงามเหมือนกันครับพี่น้องสวนนี่ ครับสวนเฒ่าแก่ลือพี่น้องสวนนี่ สวนเฒ่าแก่ลือ ปีนี้ เอา ล้านหนึ่งจักสิเอาบ่เอาว่าซั่นว่า <laughs> ครับ เฒ่าแก่ลือเฒ่าแก่ลือพี่น้องสวนนี่ คุณพี่น้องมันเก็บมาหลายคนอยู่ ครับพี่น้องมันเก็บ ดึงเอาดึงเอาเลยพี่น้องรถไถ ครับ แต่มีหัวใหญ่หัวน้อยหัว นั่นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเงาใดมันสมบูรณ์ก็งามครับนี่เพิ่น กัน มันอมล่อมพี่น้อง เฮ็ดง่ายพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ ยกเขาห่มไปปิดลกหนวดลกเขาพี่น้องเกี้ยงคุณลุน สวนตะแกลือพี่น้องนี่สวนนี่ ตะแกลือตะแกมัน หลายทุกมันตะแกนี่ มันอะไรก็เยอะ มันสำปะหลังก็หลายครับเพิ่นมาไถแต่มื้อเช้าเลยไถได้หลายเติบแล้วพี่น้อง รถไถเพิ่นเก็บกองเก็บกองไว้ก็ หอบขึ้นรถเลยพี่น้องมาที่นี่ ครับหัวหัวของเพิ่นกับพอใส่ได้อยู่พี่น้องหัวกลม พี่น้องหัวกลมมีตีนมีมือน้ำเนี่ยนิดหน่อย ครับ นั่นละพี่น้องก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งว่า กับสูตรบังคับหัวกับยกล่องมันเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ครับเขาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหลายๆส่วนหลายๆอย่าง พี่น้อง ก็มีหัว หัวกลมหัวไม่กลม ธรรมดาครับคือสูตรบ่บังคับหัวพี่น้องสูตรนี้เฮ็ดง่ายพี่น้องคันผู้ใดมีรถไถไถเอาเลย แต่ว่าก็สิเป็นตีนเป็นมือแน่นิดหน่อยแต่ว่าก็บ่เป็นหมดพี่น้อง ครับงามคือกันพี่น้อง พี่น้องมันกำลังเก็บเก็บหำอยู่ เก็บหำหรือเก็บลูกมันเนาะว่าหลอนๆเกี้ยงๆก็คือหำมัน
ลูกมันลูกมันก็ว่าหำ
พี่น้อง ลูกมัน
บอกว่าลูกมัน
ซื้อเต็มๆคือหำมัน
เค็มๆนั่นน่ะคือลูกมันเหมือนกัน เพราะว่าลูกมันก็ไม่ว่าหำ
ครับ
ที่เขาคนเขาจะว่าเราว่าหยาบ
นี่พี่น้อง พอหาลูกหาหำออกแล้วเขาก็เพิ่นก็หยิบไถเอาเลยพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องมันจะละเงาของเพิ่น
อยากเข้ากล้องเถอะเนาะไม่อยากเข้ากล้องกับใครเด้
อืม
อ
นี่พี่น้อง เอาลุกกับเพิ่นเบิ่งดูนี่ลุกดูนี่ ลุกออกก็ได้วะนี่ดินทรายนี่พูดอ่ะโอ้ขวดเอา เกือบ พี่น้องแต่ละเงาแล้วแต่หมาน เงาหมานเงาบ่หมานนี่ลองลองเงานี่อีกด้วยนี่ โอ้คือขวดเจียงเนี่ยเป็นสภาพเป็นขวดแง่ใช่ไหม นั่นครับ และพี่น้องก็เปรียบเทียบเบิ่งเอาพี่น้องว่า ระหว่างสูตรบังคับกับบ่บังคับกับยกล่องอันใดดี อันใดงามเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เบิ่งเพิ่นขวดพี่น้องโอ้มือเล็กแค่วันนี้ ลกก็ขึ้นโอ้ยเงานี่มัน คักแน่โฟดนี่เนาะ โอ้
ลกแล้วตัวมาให้น้ำ
<laughs> โอ้ยลกแล้วจะไปบ้านเลยท่านว่า ลกแล้วจะไปบ้านน้องงามวันนี้ไหม ลุกแล้วก็เก็บใส่หำด้วยพวกจะเก็บหำ <laughs> พี่น้องมันเก็บหำเป็นตะม้วนแท้ทั้งนะ
บาทแล้วตัวตัวแล้ว
ยำยำยำพี่น้อง ครับพี่น้องแปลงนี้เพิ่นไทยพี่น้อง ครับ เบิ่งรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเปรียบเทียบเอาพี่น้องเฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งหลายๆสวนหลายๆอันหลายๆอย่าง ครับสวนดินทรายสวนดินเหนียว ว่าอันใดหัวมันสิงามเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่เฒ่าแก่เพิ่นเฮ้ย เอาหลายอย่างหลายแนวครับ
ที่หัวใหญ่มันขึ้นมันจะเงี้ยว
อืมปลาอยู่ค่านี่ก็แม่นนะท่านหุ่นได้พูดอ่ะ เฮ้ย หาหนูก็หมดเมียง ไก่ปลาก็ขันบ่ได้ <laughs> พี่น้อง เบิ่งหามันพี่น้องเพิ่นเก็บ นี่คือพันธุ์มันพี่น้องเอาไปเฮ็ดพันธุ์ งามๆ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ ครับ ติดต่อได้พี่น้อง ติดต่อได้ติดต่อได้ครับ พี่น้องเพิ่นก้น มันได้ลดลงมาได้เพิ่นก็ก้นเอาคือกันแหละครับนะ
คือการคน
นี่หัวหน้าหนูดอกครับนี่
ครับ วิธีการค้นบ่ยากครับหม่องใดมัน
<laughs> หัวหน้าหนูหัวหน้าปูดับแนว
ปูหม่องใดใส่
ปูนี่เพิ่นคักแน่อีเด้อเนี่ยเพิ่นน่ะ
เอาเงี้ยนั่นเด้อครับเด้อ
นั่นน่ะเงี้ยหยังน่ะเพิ่นเพิ่นบอกเงี้ยปูผม
หัวอาหารปลาดุกกับห้ำ
นั่นน่ะ
ใส่กุ้งก็ได้ใส่ปูนี่เอาเงี้ยโครงไก่เด้อสับโครงไก่เป็นตอนใส่ไปเลยครับมองใดดับหมด
อืม เอ้ ดับหมด
บ่มีหอดหู
อืม ดับนี่มันตายขึ้นมาจังไหนฮึ
เขาเขาเขามันเขา
<laughs> มันเข้าที่
แต่ว่าขาดดีไปจะนัก
ครับ สูตรไผสูตรมันพี่น้อง <laughs> เลือกเอา หลายสูตรหลายอย่างหลายแนวเนาะบ่ได้ก็ได้คือมันเผาแหละครับปลูกหลายก็มีหลายสูตรหลายอย่างหลายแนวคือกัน ครับสูตรบังคับหัวสูบยกล่องสูตร ไหนกะหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ครับนี่หัวมันพี่น้อง หัวน้อยหัวใหญ่ พี่น้อง เป็นตะมวนนี่พี่น้องคุณ เป็นตะมวนเป็นตะมวน ครับ ได้ยักตันแล้วถ้าแก่ปีนี้ ขายไปยักตันแล้ว
หัวตะกนไปสองสามตัน
โอ้หัวตะได้สองสามตันมาสั่นว่าฟาดตัวสองสามตัน สองสามตันโอ้
สามตัน
ได้ กายเครื่องแสนแล้วตัวนี้ อืม แปลงนี้เพิ่นหัวตะคุดพี่น้องเพิ่นขุดมาแปลงหนึงแล้ว แปลงละหน่อย
เขาปลูกหลายดอกยี่สิบไร่นึง
อืม บ่ปลูกหลายว่าซั่นยี่สิบไร่โห ส่วนหลายเฮ็ดจังไดนี่ พี่น้อง
เอาจก
ครับไปเบิ่งเพิ่นไถอีกพี่น้อง เพิ่นเจ็บแล้วเพิ่นก็ไถอีก ไถแล้วก็พี่น้องเพิ่นไถ รถไถเอาเลยพี่น้อง ง่ายๆคือกันครับ กับมันสำปะหลัง ครับ ไถแลนลุๆๆๆเลยพี่น้อง ฟังเละๆๆไปเลยพี่น้องผมไถไป ครับง่ายๆพี่น้องเบิ่งน้ำกัน คุณหัวพานไถมาอากลาก ไถข้างๆพี่น้อง ไถข้างๆ นี่พี่น้องไถแล้วมันก็จะดึงเราเลยบัดนี้ พี่น้อง ของยี่เล่อยู่พี่น้อง นี่ครับหลังจากที่เพิ่นไถแล้ว ครับมันก็จะเลี้ยวเห็นเงาอยู่พี่น้อง เลี้ยวเห็นเงาอยู่กับขวดเอาแน่ ครับ พี่น้องเพิ่นกำลังเก็บ นี่คือสูตรยกล่องพี่น้องสูตรยกล่องยกล่องก็เอารถไถเอาเลย ครับ ดินทรายครับนี่ดินเพิ่นดีอยู่พี่น้องดินเพิ่น หัวงามเพียงคุณรุ่นอยู่ใสดีอยู่ ครับ เก็บออกกวางทั้งข้างพี่น้องแล้วก็ไถอีกร่องต่อไป เรื่อยๆพี่น้อง
หำบะล่างหำน้ำดำ
อืม หำดำท่านเพิ่นว่า
<laughs> หำบะล่าง
เอาหำดำนี่คือหำหยังหำถึกฝน
หำบะล่าง
<laughs> หำว่าล่างท่านเพิ่นว่า ครับ หัวใส่ได้อยู่พี่น้องของเพิ่น ใช้ได้ใช้ได้ ไม่หัวดอก คนดีหลายพี่น้องพี่นี่ได้เป็นเดินเป็นเดินไป น้ำเซาะน้ำทางไหลไปกวางกันที่ทั่วที่ทั่วเดียนครับฝนนี่ยังกระดอกกระเดียพี่นี่ก็ได้ จ้างคนงานนี่พี่น้องสวนเถ่าแก่ลือพี่น้องสวนนี่ ครับ พี่น้องว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลายๆสวนหลายๆหม่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เบิ่งน้ำกันรุ่นน้ำกัน หาเบิ่งหลายๆสวน พาพี่น้องตะเวนเลาะเบิ่ง สวนมันพร้าวพี่น้อง สวนนี้มันก็หลายไร่อยู่พี่น้องในสวนนี้ หลายไร่เติบอยู่ ครับพี่น้องเพิ่นเก็บกล่องไว้ก็โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย กองเป็นกองอยู่พี่น้อง มึงเฒ่าแก่เพิ่นหอบไปเพิ่น หอบขึ้นหอบขึ้นนี่มันพี่น้องเอ้ย มันอันเนี้ย มึงเพิ่นเก็บกล่องพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเก็บเอาจังซี่ละ ไถแล้วก็เก็บเอาเก็บเอา ครับง่ายๆพี่น้องง่ายๆ อืมมึงเพิ่นเก็บ
จังสี่ละ
อืมเก็บเอาจังซี่ละเพิ่นว่า ครับงามหลายพี่น้อง ครับมีคนจองไปเท่าแก่นี่
จองแล้วแฟนนี่
จองแล้วอันวะ
อืม
นั่น
ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งบ่ทันจอง
โอ้นี่เลยอีกแปลงหนึ่งเพิ่นหลายแปลงพี่น้อง ครับพ่อค้าสนใจก็มาติดต่อเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง ต่อได้ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่เพิ่นไถเอาพี่น้องเก็บเอาง่ายๆ ครับพาพี่น้องตะเวนเบิ่งหลายๆสวนพี่น้อง ครับ นี่พี่น้องเพิ่นปิดออกงามอมๆเรียบๆสวยงามมาก ครับ งามถึงมันงามถึงคนปิดพุ่นล่ะคิดว่า
แม่น
<laughs> แต่ว่าเป็นของหัวหน้าดีดีแดดแห้งพี่น้อง มันแดดแห้งซื่อลมแห้งพร้อม สักหน่อยเข้าหน้าหนาวนี่ ยิ้มแห้งก็บ่ได้ละ มันมันไถพี่น้อง ลุยๆๆไปแล้วพี่น้องเอ้ย ง่ายๆพี่น้อง เพิ่งเพิ่นไถ เงามันจะง่ายไปอยู่ทางนี้พี่น้อง สวยงาม พี่น้อง ครับเพิ่นเอารถไถเอาพี่น้องแปลงนี้ งามหลาย ง่ายๆพี่น้องกับผานจกมันสำปะหลังนั่นนี่แหละครับเพิ่นเอามาไถก็ได้ ไป ครับผู้เก็บเพิ่นก็สิเก็บน้ำก้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้แดดจ้าเลยพี่น้องพี่ มื้อนี้ ครับ ผู้เก็บก็เก็บน้ำก้นพี่น้อง ถามคนดึงเอาดึงเอา ครับหลังจากที่เพิ่นเจ็บหำออกแล้วเพิ่นก็ ไถ ไถแล้วเพิ่นก็ เก็บ เก็บทวนทานทวนทานครับกองไว้กองไว้พี่น้อง ครับมันพร้าวชาวชัยภูมิ พี่น้อง งามบ่ เฮ้ย งามถึงหัวงามถึงหำ เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งน้ำกัน เป็นตาสวรรค์วะพี่น้องโอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่มันอีกคำบักพร้าวอีหลีตัวนี้ พูดอะกองจิ้มกึ่มอยู่พี่น้องพูดอะ
มันแก้สามถาดบ่เบิด
เบิ่งว่าไงนี่เราขวดยาง คล่องแคล่วว่องไวเลยพูดอะ
ครับเตรียมครับเมื่อเกี่ยวครับ
เออมืออาชีพปู่เราก็บ่กลพี่น้องว่าไงนี่
ครับ
ขวด
เรื่องแล้วครับ
<laughs> ครับ
ยังเฮ็ดกินอยู่ครับ
พูดอะของผู้หญิงงามๆมาสั่นเพิ่นว่า ครับ จกจกดึงดึงพี่น้อง จกจกดึงดึง ครับเป็นดึงเอาดึงเอาพี่น้อง ดินทรายพี่น้องเฮ็ดง่ายหลาย เฮ็ดง่ายง่าย โอ้เงานี่คือสิคักท่านนี่ไหม พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ยโลกว่าผลเงาเดียว เงาละยี่สิบกว่าบาท ลองมือเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ไร่หนึ่งก็ไม่ไม่ธรรมดา
เอาไปเฮ็ดของหวานกำลังแซ่บกำลังมันเลยครับ
อืมเฮ็ดของหวานกำลังมันว่าซั่นเพิ่นว่ากำลังเสียบกำลังมัน
เป็น เหลืองมันได้ขวบได้เต็มที่
อืม น้ำหนักบ่ลดพี่น้องพ่อค้าซื้อไปขายน้ำหนักบ่มีลดมันมะพร้าวครับ บ่คือแนวอื่นพี่น้อง ไว้ฮอดขวบถุงหนึ่งสิบโลนี่ลดบ่เกิน สองขีดพี่น้องย่างลด การันตีให้เลยพี่น้องพูดอ่ะ เออ งามทั้งคนงามทั้งมัน <laughs> สวยทั้งคนสวยทั้งมัน พี่น้องกองกึ่มๆอยู่เพิ่นเก็บไว้ อันนี้แต่แต่ละร่องนะครับพี่น้องนะเพิ่นกองไว้แต่ละร่องละร่อง น้ำเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เพิ่นสิไถเอาจัก สามตันละเพิ่นว่ามื้อนี้ ครับ พวกหาหำก็หาออกก่อนพี่น้อง พวกไถก็ไถน้ำก้น หำเพิ่นเก็บได้เพิ่นก็มาใส่ถุงปุ๋ยไว้พี่น้อง ไว้เฮ็ดพันธุ์ปีต่อไปเพิ่นว่า ครับ หวานเหนียวดีพี่น้องมันมะพร้าว ดินทรายนี่รับรองครับหวาน หวานเหนียวนุ่ม ครับ เอาไปเฮ็ดหวานต้มกินซื่อก็แซ่บพี่น้อง ต้มซื่อก็แซ่บมันอันนี้ ครับ อืมครับตะแกเพิ่นหัวเขียวๆ
แม่นแม่นหนาวก็คักดังไฟผิงยังเช้ากี้กินกระแทบ
อืมครับ ที่กินก็แซ่บ
นะ
หมกก็แซ่บ หอมให้ๆเนาะหมกเนาะ
อืม
แม่นโอ้หมก ว่าเพิ่นคน ทางนี้ก็มักหมกพุ่นแหล้ว มันหอมดีเนาะ หมกดีๆสุกๆออกมาจากไฟไว้ทุบปูติดมือซิดไว้ๆนี่โอ้ยแซ่บหลาย หอมพี่น้อง เฮ็ดกินได้หลายอย่างพี่น้องได้หลายอย่างแกงไปหยังก็ได้คือกันครับพี่น้อง ไปแกงไปเฮ็ดหวาน แต่ง่ายๆที่สุดก็คือ ต้มเลยพี่น้องต้มต้มทั้งหัวเลยพี่น้องไม่ต้องปอกเปลือกปอกหยังนะครับนี่ หัวพอดีๆนี่ต้มเลย ครับต้มเลย แซ่บคือกันพี่น้อง ทั้งโคราชทั้งเลยเพิ่นเอาไปแกงใส่ปลาแห้งใส่หยังพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ย่อหยังครับ เมียดกับกับแกงหน่อไม้นี่ก็โอเคอยู่ ครับ กรอบอาหารได้หลายอย่างพี่น้อง งั้นมะพร้าว ครับแปลงนี้เพิ่นไถพี่น้อง ครับหลังจากที่เฮาเบิ่งที่บ่ไถ แปลงนี้เพิ่นจองแล้วว่าซั่นว่าเฒ่าแก่เพิ่นว่าแปลงนี้ พ่อค้ามาจองไว้แล้วแต่ว่ายังอีกสองสามแปลงอยู่เพิ่นว่า แปลงนี้เพิ่นว่าสิมาเอาสามสี่ตัน ครับมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดได้สามตันแล้วแม่นเพิ่นว่า ครับ รถไถเอาง่ายๆพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นไถ ดินทรายพี่น้อง ครับสำหรับคลิปหน้าเฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง หลายๆสวนตะเวนเบิ่งมันพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันพร้าวชาวชัยภูมิ ครับงาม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 สวยๆ เนาะเจ็บ กองจิ้มกึ่มเลยพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องจะได้กับ
เขาไปเบิ่งเจ้าจังไดนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฮะ
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเขาจะได้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาจะพาไปเบิ่งอีกหลายๆสวน หลายๆสวนสวนดินเหนียวดิน ใดสูตรใดสูตรใดเพิ่นปลูกแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ คือสิขอจบไปแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง ครับสวัสดีครับ โอ้งามหลายพี่น้องคุณ เพิ่นเจ็บหำวุ่นๆอยู่พี่น้อง